ช่วงนี้นะครับเป็นฤดูกาลของการเก็บเกี่ยวทุเรียนและก็ หลายท่านก็หาซื้อทุเรียนกันมาทานกันนะครับ และก็ในช่วงนี้ก็เช่นกัน ทุเรียนลมก็ระบาดมาก มีพ่อค้าแม่ค้า หรือแผงทุเรียนบางกลุ่มบางคนเท่านั้นนะครับ ที่แอบ ยัดและก็ผสมทุเรียนลมเข้าไปสู่ตลาด อ้าวแล้วไอ้ทุเรียนลมเนี่ยมันคืออะไรล่ะครับ วันนี้นะครับคนเกษตรจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ คำว่าทุเรียนลมนะครับเกษตรกรชาวสวนทุเรียนหลายๆท่านทราบกันดี แต่หลายๆท่านก็ยังไม่ทราบนะครับ ก็มาทำความเข้าใจและก็มาทำความรู้จักกับทุเรียนลมกันนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็เป็นช่วงของมรสุมนะครับ ลมพายุก็กันโชกแรง ทั้งลมทั้งฝนมาพร้อมๆกันนะครับ พี่น้องเกษตรกรชาวสวนทุเรียนในทุกภาคของประเทศไทย โดยเฉพาะเขตพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับที่มีการเพาะปลูกทุเรียนมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเขตจังหวัดระยองจันทบุรีและก็จังหวัดตราดนะครับ เกษตรกรหลายๆคนนะครับต่างอดครวญกันนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวผลผลิต พอทุเรียนมาเจอลมเจอฝนทีไรนะครับหัวใจของชาวสวนทุเรียนนี่นะครับแทบหล่นไปอยู่ตะตุ่มเลยทีเดียว เพราะว่าอะไรล่ะครับเมื่อฝนมา ลมก็มา ทุเรียนในสวนเมื่อกำลังจะถึงฤดูการเก็บเกี่ยวอีกไม่กี่วันนะครับก็ได้รับความเสียหายจากฟ้าจากฝนนะครับ ซึ่งลมพายุนี่นะครับเป็นสิ่งที่คาดการยากมาก สิ่งที่ชาวสวนทุเรียนกลัวกันที่สุดก็คือลมพายุนี่แหละครับ ซึ่งเมื่อลมพายุมาทีไร ทั้งทุเรียน กิ่งฉีกโค่นลูกร่วงกันละนาว ความเสียหายไม่ต้องพูดถึงนะครับชาวสวนทุเรียนขาดรายได้มหาศาล ด้วยเหตุนี้นะครับ เมื่อมีทุเรียนหักโค่นลูกร่วง ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าหรือแผงทุเรียนบางแผงนะครับขอย้ำว่าบางแผงหรือบางเจ้านะครับ แอบยัดไส้เข้าไปผสมในแผง หรือนำเข้าสู่ตลาด นะครับ ซึ่งการกระทำแบบนี้ที่เห็นแก่ตัวฉกฉวยโอกาสบนความทุกข์ลำบากของชาวสวนทุเรียน จนส่งผลเสียและก็เป็นการซ้ำเติมชาวสวนทุเรียน ทำให้ผู้บริโภค ซื้อทุเรียนอ่อน หรือทุเรียนที่ด้อยคุณภาพไปกิน เมื่อผู้บริโภคซื้อทุเรียนอ่อนไปกิน บาปก็ตกที่ชาวสวน คราวนี้แหละครับ ชาวสวนก็โดนด่า เต็มๆ เพราะว่าผู้บริโภคหาว่าปล่อยให้มีทุเรียนอ่อน หรือทุเรียนด้อยคุณภาพเข้าสู่ตลาด ข้อซ้ำนะครับ ชาวสวนบอกว่ากว่าจะได้ผลผลิตก็แทบลำบาก ไหนจะเจอปัญหาต่างๆมากมาย ทั้งโรคแมลง ทั้งค่ายา ค่าปุ๋ย นี่ก็ยังไม่รวมค่าแรงต่างๆนะครับ ไหนจะมาเจอปัญหาฟ้าฝน ลมพายุเสียหายอีกมหาศาล และก็นอกจากนี้นะครับ การกระทำเหล่านี้นะครับ ยังเป็นความผิดทางอาญาอีกด้วยนะครับ ก็คือผู้ใดจงใจจำหน่ายทุเรียนอ่อน หรือด้อยคุณภาพ ถือว่าเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภค ทำลายชื่อเสียงและก็ระบบเศรษฐกิจของประเทศ มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 271 และก็พรบคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ พ.ศ. 2522 มาตรา 47 ก็มีโทษนะครับ ทั้งจำคุกแล้วก็ปรับ โทษจำคุกก็3 ปี ปรับไม่เกิน 60,000 บาทนะครับ จากปัญหาต่างๆนะครับ ถ้าต่างฝ่ายต่างเห็นแก่ตัว การพัฒนาของเกษตรกรไทย เพื่อจะก้าวข้ามความยากจน ก็เป็นไปได้น้อย และก็การที่จะหวังพึ่ง ภาครัฐอย่างเดียวก็คงไม่ไหวนะครับ ถ้าทุกคนทุกฝ่ายไม่ช่วยกัน เกษตรกรผลิตทุเรียน หรือสินค้าเกษตรกรที่มีคุณภาพ พ่อค้าแม่ค้าลงแผงต่างๆ ก็คัดเกรดทุเรียนที่มีคุณภาพ เพื่อส่งไปให้ผู้บริโภคทั้งในประเทศและก็ทั่วโลกนะครับ เมื่อผู้บริโภคมีความพึงพอใจในสินค้า หรือว่าพึงพอใจในผลผลิตทุเรียนของเรานะครับ หรือสินค้าเกษตรของเรานะครับ เขาก็จะกลับมาซื้อใหม่ ดังที่ได้กล่าวมานะครับ มันก็เป็นเพียงแค่กลุ่มคนเพียงกลุ่มเดียว ที่ทำให้คุณภาพของทุเรียนไทยเน่าทั้งประเทศ คิดดูนะครับ ถ้ามีทุเรียนลม หรือทุเรียนอ่อนด้อยคุณภาพ หลุดไปยังตลาดจีนหรือทั่วโลก มันจะเป็นยังไงนะครับ คนที่พัฒนาคุณภาพก็พัฒนาแทบตาย แต่มาตายเพราะคนพวกนี้ ซึ่งเป็นเพียงคนกลุ่มเล็กๆนะครับ ดังโบราณเขาว่า ปลาเน่าตัวเดียว ตายทั้งข้องนะครับ นี่ก็เป็นเพียงคลิปสั้นๆนะครับ ที่ถ่ายทอดออกมาแทนทุกท่านทุกฝ่าย คนเกษตรอยากให้เกษตรกรไทย สมเป็นครัวโลกอย่างแท้จริง อยากให้เราผลิตและก็ส่งสินค้าที่มีคุณภาพ ประเทศชาติของเราจะได้มีการพัฒนา และก็ก้าวข้ามคำว่ายากจนไปนะครับ ขอให้มีความสุขในการทำการเกษตรเช่นเคยนะครับ